Hi Hi ทุกคน วันนี้พี่อายจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าด้วยตัวละครจาก Avatar world ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งที่วิ่งเร็วมาก มันชอบโอ้อวดความเร็วของตัวเองต่อสัตว์อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งกระต่ายพูดเยาะเย้ยเต่าว่า เจ้าเต่าเดินช้ามาก ข้าแค่กระโดดไม่กี่ครั้งก็ถึงเส้นชัยแล้ว เต่าฟังแล้วก็ยิ้มไม่โกรธและตอบว่า
งั้นเรามาวิ่งแข่งกันมั้ย จะได้รู้ว่าใครถึงเส้นชัยก่อน
กระต่ายหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าก็ได้เต่าเจ้าต้องแพ้ข้าแน่ๆวันแข่งก็มาถึง สัตว์ในป่ามามุงดูเต็มไปหมด เมื่อสัญญาณเริ่ม กระต่ายก็วิ่งพรวดไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งเต่าไว้ข้างหลัง เต่าเดินช้าๆ แต่ไม่หยุดยังคงก้าวไปเรื่อยๆ วิ่งไปได้ครึ่งทาง กระต่ายหันไปดูไม่เห็นเต่าเลย เจ้าเต่ายังคงอยู่ไกล ข้าขอนอนพักหน่อยแล้วกันนะ กระต่ายนอนหลับอย่างสบายใจใต้ต้นไม้ เต่ายังคงเดินต่อไปไม่หยุดแม้จะเหนื่อย และในที่สุดก็เดินแซงกระต่ายที่หลับอยู่ เมื่อใกล้ถึงเส้นชัย กระต่ายตื่นขึ้นมา เห็นเต่าใกล้เส้นชัยแล้วก็รีบวิ่งสุดแรง แต่ไม่ทัน เต่าก้าวข้ามเส้นชัยก่อน สัตว์ทั้งหลายตบมือให้เต่า กระต่ายได้แต่อายและนึกสำนึกว่าความขยันไม่ย่อท้อสำคัญกว่าความประมาท จบไปแล้วกับนิทานแสนสนุก น้องๆคิดเห็นยังไงกับเจ้าเต่าและกระต่าย อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่อายกันนะ